สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบตูมแรกแย้ม สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว แปดสิบ cm นะรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นนะคะ ที่ความยาว สี่ cm นะ ที่จะเอามาทำเป็นกลีบเลี้ยงนี่นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะ สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับนะคะ จะได้เป็นฐานแปด ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็มีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบถนัดนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนนะคะ วางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ คือช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลยนะ คือช่องนี้นะคะ นี่นะ เส้นที่สี่ค่ะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยแบบนี้นะคะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะนี่นะคะจะได้แบบนี้ทีนี้เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามหกเส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจับเอาตัวริบบิ้นเส้นนี้นะคะโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าวางตรงหน้าเส้นที่หกนี่เลยนะคะนี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้นะต่อเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าวางบนหน้าเส้นที่หกนี่เลยนะคะจะได้ในลักษณะนี้นะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นหกเส้นแล้วนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะเสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ เส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะนี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะนี่นะคะต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะคะเสียบลงตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงลงมา ได้แบบนี้นะคะสังเกตง่ายๆนะคะจะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะคะ นี่นะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาทุกช่องเลยเสียบเข้าตรงช่องที่หนึ่งทุกเส้นเลยนะคะ แล้วออกช่องถัดมาไล่เรียงกันมาเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะไล่เรียงกันออกมาเลยนะนี่นะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาทุกช่องเลยนะคะ นี่นะสังเกตง่ายๆนะคะจะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังค่ะเสร็จแล้วนับตรงตัวดอกนะคะ ถัดจากเส้นของเขามานะ หนึ่ง สอง นี่นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ ช่องที่สองนี่นะ ให้ลอดผ่านมาออกตรงหน้าเส้นของเขานะคะ นี่นะคะ ลอดผ่านมา หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ นี่นะคะ มองเห็นไหมคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะต่อเลย จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง นับถอยจากเส้นของตัวเองมานะคะ นี่นะ หนึ่ง สอง นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะคะ เสียบลงไปเลยในช่องที่สองนะคะ ตรงตัวดอก ลอดผ่านมาอีกสามเส้นนะคะ ตรงตัวดอกนะคะ ให้มาออกตรงหน้าเส้นของเขานะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง นับถอยจากเส้นของเขามานะคะ หนึ่ง สอง นี่นะ เราก็สามารถเปิดกลีบนี้ดูได้นะคะ เพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกนะคะ ช่องที่สองนี่นะ แล้วก็ให้ริบบิ้นลอดผ่านออกมาเลยนะคะ ด้านหลังนี่เลยนะ ให้มาออกตรงหน้าเส้นของเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ แปดเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะ นี่นะ เสียบขึ้นไปตรงตัวดอกเลยนะคะ นี่นะคะ ได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบตูมแรกแย้ม สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ